สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดีครับ
เออโชคดีเออโชคดีทุกคน
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเป็ดเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขพ่อเป็ดเข่าค่ะ ถืออะไรคะคุณพ่อค่ะ เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สอง
ครับยกขึ้นนี้เนี่ยพ่อเออห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าครับผม
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งมีนาครับผม มือพรปิดไปนะครับบ่เป็นหยังครับห้าเจ็ดเก้าพอเพิ่นให้มาครับงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม
คุณพ่อเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นจอมปลวก
ครับ
เว้าได้ค่ะท่านผู้ชม เป็นคลิปที่สองของคุณพ่อค่ะ
ครับ
เลขกะเข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมผู้ใดตัดเลนได้เต็มๆค่ะ ค่ะละงวดนี้เนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าสันคุณพ่อฝันเมื่อไรคะคุณพ่อ
ฟันเมื่อคืนนี่แหล้ว
ตอนนี้ขึ้น
ฝันเมื่อคืน
ฟันเมื่อคืนนี่จะจ่อนี่
สดสดหอนๆเลย
ค่ะ
สดๆร้อนๆนี่ล่ะ
ครับ
ฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฟันมายางไปน้ำทงหน้าย่างไปย่างไปไปไปเปิดหูไปเปิดไปเปิดอันยาวเปิดอันยาวเห็นหูหูแดงจึงคืนเลยหู
หูดสีแดงเลย
หูสีแดงไปเลยนะ
ค่ะ
มันยางไปมองได้ไปเปิดไปเห็นแต่มองอันเก่านี่ล่ะไปเห็นแต่อันเก่านี่
อืม
โอ้
เห็นแต่หูนี่นะ
เห็นแต่หูอันเก่าน่ะแดงคืนหาหูมันน่ะ
อืม
ค่ะ
บานเลยก็ได้แสดงตัวบาน
ฝันสั้นๆซ้ำนี้เลยบ่คุณพ่อ
มันซ้ำนี่แล้วแล้ว
ฝันเห็นหูแดงจริงคืง
เออเปิดมึงเปิดมึงซองมึงเห็นแดงจึงคืนอยู่
อืม
โอ้คือแดงดีแท้ตัวเขาว่า
อืม
ย่างไปทางหน้าผมไปเปิด ก็เห็นคือเก่าตัวเก่า
เห็นหูเก่านี่อีก
มันเป็นคือเก่านั่นนะ
อืม
เริ่มมาแปลว่าเลขแล้วก็ใส่เราแล้วเปิดกับแปดแล้วว่ะ
อืม
หูจุงปองก็เป็นหูมันก็ศูนย์น่ะศูนย์มาแห้งขนาดนั้นงอนนะ
อืม อืม
อืม
ศูนย์หาที่ละ
อืมคุณพ่อคุณพ่อมั่นใจศูนย์มาอีก
ศูนย์หาเออว่าศูนย์หาก็จริงเออ
ศูนย์ห้า
เป็นจังไดคือมั่นใจศูนย์หาคะ
แปด ศูนย์หาก็เห็นหูมันแดงนี่คือหูมันม่นเก่งเนาะ
อืม ครับ
อืม แล้วหามาแต่ไสบัดนี้
หามันก็หูนี่ก็หา
หูตีหูเป็นห้า
หู หูก็หา
อืม
ศูนย์หาตัวเดียวเลยตัวนั้นบอกได้กืลับเลยแล้วเอาตรงๆไปเลยเลยตัวนี้
อ ม ศูนย์หาเลย
ศูนย์หาตัวเดียว
ตัวเดียวขอนๆเลย
ตัวเดียวกันแขนแปดศูนย์หาตัวเดียวเลยได้ล่ะ
แปดศูนย์ห้า
สามตัวนี่แปดศูนย์ห้า
เออน่าเปิดกับแปดอยู่แหละ
เปิดเป็นแปด
เปิดมันกับแน่มันก็เป็นหูแดงคือมุ่นกิ่งอยู่
อืม ครับ
อืม
คือแปดศูนย์ห้านี่ก็ตีมาจากความฝันคุณพ่อเนาะคุณพ่อมันตีให้เองเลยครับผม
เออแปดศูนย์หามันก็เคยพันแปลแน่นี่มันก็ถือแน่นี่นะ
อืมครับครับ
โอ้ เคยฝันมาแล้วแบบ
เออ
ครับ
นี้
เคยพันแน่นี่ก็พัน
แล้วก็ถือพร้อม
ครับ
ถือพอบ
อืม
ก็ซ้ำพันนี่ละพันจิตอันเจ็ดหนึ่งพันละ
ครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก่าหันเออก็พันเอาตรงๆแน่นี่จะบริกลับไปยังเอาตรงๆไปเลย
อืม
ครับ
นะ
ค่ะ อันนี้คุณพ่อให้เป็นศูนย์หาไปเลย
ศูนย์หาตัวเดียวบริกลับสองห้า
เปิดเป็นแปด
อืม
เปิดกับแปด
หูเป็นห้า
หูมันหูมันศูนย์มงกล่องอยู่มันเป็นหู
คุณ อืม
อืม
มงจงปงอยู่นะแนม
อืม
สีแดงจึงครึ่งเลยบ่คะ
สีแดงนี่คือซองมึงแดงนี่คือ
อืมได้ซองมึงพร้อม
ซองฟังหัว
บ่เห็นหยังบ่คุณพ่อในหูนั่น
มันมียังเห็นเห็นแต่หูมันคือ
อืมเห็นแต่หูซื่อๆ
แดงนี่คือ
อืม ครับ
บาทก็หูมันก็หาอยู่แล้วโอ้หูมันก็ศูนย์อยู่แล้วเป็น
ครับ
หูมันก็หาเป็นหูจงโปง
เป็นกลมๆเนาะ
บ้านนี้คุณพ่อได้เอามือเปิดบ่
มันศูนย์อยู่แล้ว เอามือบางเดียวเปิดมาเปิดมา
เอามือข้างเดียว
เอามือข้างเดียว
เออเปิดมันมัน
เปิด
เปิดซองมันมัน
โอ้เปิดซองพ่อ
เออเปิดซองเบิ่ง
ซองมันก็เห็นหูจงโปงอยู่
เออ
ม่วนมันกิ่งอยู่ห้วยศูนย์แล้วนี่วะ
อืม ค่ะ
มันก็หูมันก็หาแล้ววะ
หูกะหา
ศูนย์หาแล้วตัวเดียวเลยว่าได้กลับถึงหน้าวะ
อืม ศูนย์ห้า
ค่ะสามตัวแปดศูนย์ห้า
ตรงๆไปเลย เออใส่ตรงๆเออมาตรงๆซื้อลอตเตอรี่ไว้โลดงอน่ะ
ขามักสามตัวกับแปดศูนย์ห้า ครับ ครับ
มีจะซื้อไว้กันนี่เขามาซื้อได้เนี่ย
อืม
ลอตเตอรี่
เพราะว่าเมื่อคืนนี่เป็นวันพระแม่นบ่คะ
วันพระพอบ
แม่น
วันศีลเนาะค่ะ
เตรียมอะไรก็บ่มาเสียมาอยู่มันมาบ่ฉัน
ส่วนมากคุณพ่อสิฝันวันพระ
วันพระ
อืมครับ
ถ้าวันพระนี่ถือว่าเข้าเนาะคุณพ่อ
เขามันถืออยู่แล้วแล้วเลย
คุณพ่อ คุณพ่อก็ฝันบ่ยาวเนาะครับ
อืม
มันยากพันทำนี่ที่พันนี่จะจ่อเลยได้เลย
เนาะฝันสั้นๆ
ค่ะ
ยามวันนี้ก็พันนี่เน้นอันเก่าอยู่
อืม
ค่ะ
ไปเปิดได้เห็นเห็นคือเก่าหูคือเก่า
โอ
ครับ
้
มันก็คือว่าหัว เลขมันอยู่อยู่แท้มันอยู่ดีแท้ตัวฉันก็มันลุกขึ้นมานะเลขมันอยู่ในตัวนี่ว่าซั่นนะ
อืม อืมครับ
ค่ะ
ไปอะไรก็มันเก่าไปอะไรก็ตัวเก่าอยู่หัว
ครับ
เลขของคุณพ่อเนาะ
อ่า
ถ้างวดนี้เข้า เป็นงวดที่สามค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าของคุณพ่อเข้ามาแล้วสองงวดเนาะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สาม ตามคุณพ่อเด้อค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้โลด
ครับ
ตามคุณพ่อนี่บ่พลาดค่ะ
ม่วน
คุณพ่อนี่เป็นผู้ที่แม่นเลขค่ะท่านผู้ชม
บ่ได้กลับสำหน้า บ่กลับเลยใส่ตรงๆไปโลด
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อนี่เพิ่นก็ฝันเนาะครับเนาะมื้อคืนนี่ฝันฝันว่าได้ไป บ่รู้จักหยังไปไสบ่คุณพ่อ
ไปทุ่งนาทุ่งนา
ไปทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วก็เอามือไปเปิดเห็นหู
เปิดมัน
เปิดเบิ่งเห็นหู
เห็นหูจงโปงอยู่มันมันกิ่งแดงยังคืนอยู่
อืมมุ่นมีกิ่งแดงมึงคืงเลย
มันแดงนะกอมันหัวกระสุนแล้วมาแห้งว่ะ
ก็เลยตีใส่ตัวเลขซะเลย
ที่จะเลยหูกระหา
เปิด หูกะหา
หูเนี่ยเป็นอันนั้นจงปองอยู่ก็เป็นศูนย์แล้วเป็นวงอยู่แล้ว
น้ำ น้ำน้ำเปิดนี่น้ำหูเนาะเพิ่นก็ตีพอก็เดียวเป็นน้ำหากลมๆก็เป็นศูนย์
อืม ศูนย์กลม
น้ำเปิด
ครับ
ตีเป็นแปดค่ะ คุณพ่อตีเป็นแปดเปิด
เปิดกระแปดอยู่แล้วเออ
อันผมถือหมายถึงหูคุณพ่อเพิ่นตีเป็นหานะครับ
แปด
เออ
อืม หูมันก็ห้า
เอออันศูนย์ตรงกล่องอยู่กลางมันก็จะเป็นเป็นทางหลังมันเป็นศูนย์
เป็นศูนย์ ครับ
อืม
ของมันมันมันกิ่งอยู่
ครับเปิดเป็นแปดก็เลยให้มาแปดห้าศูนย์
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
ตัวนี้ออกมาได้กลับสำเร็จไปเลยว่า
ค่ะ
ไก่เปิดไก่ซิมันตัดเอาเนาะตัดหน้าตัดหลังเอาเพราะเลขสามตัวเนาะครับคุณพ่อเนาะ
อ่า
ในความฝันของคุณพ่อนี่ ฝันยามใดก็เห็นแต่หูแม่นบ่คะคุณพ่อ
ยามได้ไปใส่ก็เห็นตัวเก่าไปเปิดมันเห็นตัวเก่านั่นล่ะเห็นอันเก่า
อืมเห็นแต่หูวนมาใส่แต่หู
เห็นแต่หูเก่านั่นล่ะ
ไปหูได้ก็เปิดกับหูเก่านี่ละที่
อืม
หูเก่ามันจะเป็นไงวะมันจะอยู่นี่ตัววะ
เปิดออกเปิดออกนี่แดงจึงเครื่องอยู่ว่าสันหู
เออมันหูมันแดงคือหู
ไปซองมึงกับว่ามีหยังคุณพ่อทางไหน
มันมีหยังเห็นแต่หูมันมันกิ่งแดงคืออย่างนี้
อืม เห็นแต่หูแดงมันกึ่ง
นี่ที่มันหมักแห้งก่อนที่จะที่
อืม
ไปไหวเลยก็ได้
มั่นใจอยู่แม่นบ่คะคุณพ่อความ
มันใจได้เลย
มั่นใจ
ฝัน
มันใจ
มั่นใจศูนย์แห้ง
มั่นใจเนาะค่ะ
มันใจศูนย์
ครับ
แล้วงวดเมื่อกี้เนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคลิปที่สองของคุณพ่อ แอดก็ได้ถามเนาะค่ะว่าคุณพ่อมั่นใจ คุณพ่อว่าคุณพ่อมั่นใจค่ะ ซื้อไว้โลดเพิ่นว่าค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้นี่เด้อเพิ่นบอกค่ะ แล้วงวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณพ่อก็บอกนำว่ามั่นใจถ้าฝันแนวนี้มันมักสิออกตัวนี้เพิ่นว่าค่ะ ก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้ค่ะท่านผู้ชม
มันก็ออกตรงๆเลยนะ
จักใบสองใบเนาะค่ะ
เออมันออกออกตรงๆโหลดนะเขามันออก
อืมถ้าออกออกตรงๆคุณพ่อว่า
บ่ได้ออกกลับออกหยังดอก
บ่
ค่ะ
ออกตรงๆไปเลย
ขึ้นบ่ลง ครับ
อืม
เลขคุณพ่อนี่บ่เคยขึ้นบ่เคยลงนะครับเนาะถ้าออกก็ออกตัวตรงๆเลย
ออกโตๆไปเลยนะออกโตๆไปเลย
ค่ะ
ครับคือจังงวดที่ผ่านมากับเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าเต็มๆบ่มีขึ้นมีลงนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่มีบ่มีตัวกลับอีก
ค่ะ
<laughs> นะ
ศูนย์ห้าค่ะ คุณพ่อให้มาเลยศูนย์ห้าแต่ก็กลับไว้แน่เนาะคุณพ่อเนาะกันไว้เนาะ
ศูนย์หาไปเดียว เออกั้นกั้นไว้
ค่ะ แต่ถ้ามากก็เน้นเนาะค่ะ เน้นศูนย์ห้าค่ะตัวกลับก็เบาลงมาค่ะ
อ่าศูนย์หา
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเป็ดค่ะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้วันศีลวันพระเนาะค่ะล่าสุดเลยคลิปแรกแหกหมานค่ะ ของงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็ขอให้มาขอให้เขาขอให้ปังค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีครับแต่ก็สิ
ค่ะ
สรุปความฝันคุณพ่อเนาะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นก็ฝันบ่ยาวเนาะครับเนาะ
มันมายาวเสือดอก
ฝันว่าได้ไปย่างตรงไร่ตรงนาแล้วก็ไปเปิดเห็นหู หูนั่นหูแดงจริงคืงเนาะคุณพ่อเนาะ
แดงคืงเลยเป็นแดงคืงเลยนะ
คุณพ่อเพิ่นก็ได้ ตีเป็นตัวเลขมาให้เนาะครับเนาะ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเพิ่นว่าครับถ้ามักสามตัวกับแปดศูนย์ห้าเนาะครับคุณพ่อเนาะ
ขมาสักโตแปดศูนย์หาเลย
ครับถ้ามัก คลิกถ้าคุณตัวเลขตัวเลขที่คุณพ่อมักคักๆนี่คือศูนย์ห้า
ศูนย์หาไปเดียว
ครับนี่ครับเป็นแนวทางของคุณพ่อเนาะครับเนาะในงวดนี้
แต่ว่าจะอยู่บนอยู่ล่างโมโห
ครับ
<laughs> ตัวนี้
ค่ะ
ยันอยู่ยันอยู่ล่างมาจาก
คุณพ่อ
ครับเพราะว่ามันอยู่ลุมเนาะอยู่เป็นเป็น
หยันอยู่ลาง
อ่า
หูอยู่ลาง
อืม
สงสัยยันอยู่ล่าง
ครับ
ค่ะ
แต่ก็อย่าลืม
อยู่ล่างก็ซื้อรัดไว้นะยามันขึ้นนะมันโดดขึ้นเทิง
ค่ะ
กับเพื่อบนไว้นำเนาะ
เออซื้อ
ล่างบน
ค่ะ
ลอตเตอรี่ไว้พร้อม
อืมก็อย่าลืมจับลอตเตอรี่ไว้ บ่แน่อาจจะมารางวัลที่หนึ่งของคุณพ่อก็ได้ครับ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีเสน่ห์ได้ล่ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะ
ฟันฟันหน่อยแห้ง
อืม
ค่ะ
ฟันหลายเสือ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะ
ฟัน
ที่คุณพ่อบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภกับพ่อเป็ดเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดค่ะขอบคุณค่
เออโชคดีโชคห
ขอบคุณ
ะ
มานทุกคนเด้อ
ครับขอบคุณพ่อเพชรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ซื้อเอาโลด
ค่ะ สาธุ สาธุสาธุค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเป็ดค่ะพ่อเป็ดฝันสันๆค่ะท่านผู้ชม
ซื้อซื้อ
ฝันสั่นอีหลีค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะพ่อเป็ดเพิ่นฝันเห็นหู้เพิ่นว่า ไปเปิดหู้ว่าสั่น เปิดหู้มองได้ก็มีแต่หู้ตัวเก่าแต่หู้ตัวนั้นเป็นสีแดงเพิ่นว่าวงกลมแดงบึ้งกึ่งเลยเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่เปิดไปมองใดก็เห็นตั้งแต่หู้เพิ่นว่า หู้หันหู้เปล่าเนาะค่ะ หู้บ่มีหยังเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าวงกลมของหู้นี่เป็นสีแดงเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่ไปเปิดหาหู้อยู่ทงหน้าเพิ่นว่าค่ะ ไปทงหน้าฝันสันๆซ้ำนี่ค่ะ แต่คุณพ่อว่าถ้าคุณพ่อฝันสันๆแบบนี้หรือฝันสไตล์นี้ คุณพ่อเพิ่นว่าเลขนี่สิมาศูนย์ห้าเพิ่นว่าศูนย์ห้านี่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเพราะว่าเพิ่นเคยถืกมาแล้วเพิ่นว่าค่ะเข้าตรงๆพร้อมเพิ่นว่าแล้วคุณพ่อเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นเป็นเลขสามตัวกับสองตัวค่ะเลขสามตัวก็คือแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะแปดนี่หมายถึงหยังแปดนี่หมายถึงว่า เพิ่นเปิดเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเปิดหูเปิดหญ้าออกเพิ่นว่าค่ะเปิดออกแล้วเห็นหูหูนี่วงกลมเพิ่นก็เลยให้เป็นศูนย์เนาะค่ะคำว่าหูนี่ เพิ่นให้เป็นห้าค่ะแล้วก็มือที่เพิ่นเปิดนำเพิ่นใส่มือข้างเดียวเปิดเพิ่นว่า เพิ่นให้เป็นห้าคือกันเพิ่นก็เลยตีเป็นแปดศูนย์ห้าเนาะค่ะเลขสามโตวค่ะส่วนเลขสองโตวนี่เป็น ศูนย์ห้าค่ะท่านผู้ชมศูนย์ห้าหูเป็นศูนย์มือเป็นหาเนาะค่ะเป็นศูนย์ห้าค่ะเป็นเลขมักตีจากฝันค่ะแปดห้านี่เป็นเลขตัดเลนเนาะค่ะจากเลขสามโตวค่ะแปดห้าเลขตัดเลนจากเลขสามโตวค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเป็ดค่ะที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะล่าสุดเลยค่ะฝันคืนวันพระค่ะวันศีลใหญ่เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดกับหมุนนำตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะแล้วก็อย่าลืมตามพ่อเป็ดค่ะ งวดนี้เป็น งวดที่สามเนาะค่ะถ้าเลขของคุณพ่อเขาเป็นงวดที่สามเพราะคุณพ่อให้มาแล้วสองงวดค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ